ท่านผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้เราเรียนออนแฮนด์วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะชวนเด็กๆมาฝึกเบรนยิมกันก่อนนะคะเด็กๆนะคะเด็กๆดูตามคุณครูและทำตามคุณครูไปด้วยนะคะครูแตนจะพูดช้าๆนะคะเอาพร้อมค่ะหนึ่งสองสาม มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ อ่ะมือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆอยู่ที่บ้านฝึกด้วยนะคะ หลังจากที่เราได้ฝึกเบรนยิมไปแล้วนะคะเด็กๆที่นี้เรามา เรียนมาเรียนรู้หน่วยของเราวันนี้นะคะหน่วยวิทยาศาสตร์สร้างสรรค์นะคะเด็กๆอ่ะโอ้โหดูสิคะคุณครูจำลองมาให้ดูแล้วนะคะเด็กๆเห็นอะไรไหมคะ อันนี้อะไรเนาะเอาแว่นขยายอ่ะเก่งมากค่ะเด็กๆแว่นขยายนี่เขาทำยังไงเนาะอ่ะเด็กๆดูนะคะนี่คุณครูมีแว่นขยายนะคะเด็กๆสำหรับมองสิ่งที่เล็กๆนะคะแล้วมันก็จะใหญ่ขึ้นอ่ะเด็กๆดูนะคะครูให้ดูก่อนนะคะ นะคะอันนี้เล็กอ่า เห็นไหมคะเห็นไหมคะมันจะขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอ่านะคะ ต่อไป เสียงค่ะ เสียงนะคะเสียงเกิดจากธรรมชาติอย่างเช่นเสียงสัตว์ต่างๆนะคะเสียงกบเสียงไก่หรือว่าเสียงที่มนุษย์นะคะสร้างขึ้นก็คือเสียงไมโครโฟนนะคะฮัลโหลฮัลโหลแบบนี้นะคะเด็กๆนะคะต่อไป แสงแสงจากไหนได้บ้างคะอ่าแสงจากอ่าเด็กๆดูนะคะคุณครูมีไฟแช็กอ่าคุณครูจะกดชึกอ่าเกิดแสงทันทีเลย คุณครูก็จะจุดเทียนเห็นไหมคะอ่าแหล่งกำเนิดของแสงนะคะอ่า นะคะหรือว่าแสงจากไฟฟ้า นะคะ อ่าต่อไปแสงจากเทียนทีนี้มาดูแม่เหล็กกันค่ะเด็กๆคุณครูมีแม่เหล็กนะคะนี่แม่เหล็กเด็กๆดูซิว่าแม่เหล็กนี้จะดูดอะไรได้บ้างอ่า คุณครูมีคลิปนะคะอ่ะดูดชึกโอ้โห นะคะต่อไป อีกค่ะ ชึบโอ้โหได้สองอันแล้วดูดอีกค่ะ โอ้โห นี่คือแม่เหล็กนะคะเด็กๆอ่า ค่ะเด็กๆทีนี้เรามารู้จักใบงานกันนะคะอ่ามาดูเลยค่ะโยงเส้นจับคู่ภาพที่สัมพันธ์กันนะคะเด็กๆใบงานที่คุณครูส่งไปเมื่อเช้านะคะอ่า ภาพที่หนึ่งเป็นแว่นขยายค่ะอ่าโยงสัมพันธ์กันอยู่ตรงไหนเนาะแว่นขยายปึ๊ดชึบอ่าต่อไปแม่เหล็กค่ะ
เออ แม่เหล็กนะคะโย
อ่าโยงไปแม่เหล็กนะคะเด็กๆต่อไปไม้บรรทัดค่ะเด็กๆอ่าต่อไปตาชั่งค่ะ
ง ไม้บรรทัดอ่า
อ่าชั่งกิโลอ่า
อืม
เป็นยังไงคะเด็กๆง่ายไหมคะใบงานวันนี้ มาดูอุปกรณ์ของเราในวันนี้นะคะเด็กๆอ่า มีแก้วน้ำสองใบนะคะเด็กๆต่อไปแล้วก็มีน้ำเปล่า แล้วก็มีไข่ค่ะ แล้วก็มีเกลือค่ะ แล้วก็มีช้อนนะคะเด็กๆแล้วก็มีหลอดนะคะเอาไว้คนนะคะ จะเทน้ำเปล่าใส่แก้วนะคะเด็กๆอ่าเทน้ำเปล่าใส่แก้วใบที่หนึ่งนะคะ อ่าพอประมาณประมาณครึ่งแก้วนะคะต่อไปใบที่สองค่ะ อ่าเท่าเท่ากันนะคะ อ่าอันนี้จะเยอะไปไหมอ่ะเทต่อก็ได้นะคะอ่ะต่อไปทีนี้ อ่า ทีนี้ครูก็จะตักเกลือ ลงในแก้วใบที่หนึ่งนะคะเด็กๆอ่า โอ้ แก้วนี้ไม่ต้องใส่เกลือนะคะต่อไป ครูแตงก็จะคนนะคะ อ่าเด็กๆดูนะให้สังเกตนะคะ อ่า เสร็จแล้วคุณครูก็จะเอาไข่ไข่ดิบนะคะเด็กๆไข่ดิบนะคะอ้าวไข่ดิบครูแตงก็จะใส่ลงไป ฟึบ โอ้ ต่อไปครูแตงก็จะเอาไข่ดิบใส่ลงในน้ำที่ไม่ได้ใส่เกลือ อ่าแล้วรอสักครู่นะคะเด็กๆอ่าต้องคนเกลือให้มันละลายก่อนนะคะ อ่าแล้วเด็กๆสังเกตดูนะคะ อ่า สังเกตดูสิว่าเอ๊ะเด็กๆคิดว่าไข่อะไรเนาะ อ่าคุณน้อยคิดว่าไข่อะไรคะ
ไข่ด้านนี้จมลงไปค่ะ
เออ
อันนี้ลอยขึ้นนะคะ
เอ อกำลังจะลอยแล้วใช่ไหมคะอ่าสังเกตนะคะเด็กๆเอ๊ะครูแตงก็ว่าน่าจะเป็นไข่นอน
ค่ะ ไข่
เอ๊ะหรือว่าไข่ต้มเอ๊ะหรือว่าไข่อะไรอีกคุณน้อยหรือว่าไข่ว่ายน้ำใช่ไหมคะเออหรือว่าไข่จมอ่า
ใช่ค่ะ
ได้หลายอย่างนะคะอ่าเด็กๆคิดในใจอยู่แล้วแหละเด็กๆคิดว่าจะเป็นไข่อะไรล่ะคะตอนนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวใส่เข้าไปอีกก่อน อ่า อ่านะคะ
โอ้ขึ้นมาเลยทีนี้
โอ้โหขึ้นมาหรือยังเพราะว่าตอนนี้ยังเกลือยังไม่ละลายแต่ก็เริ่มแล้วอ่าเด็กๆตั้งข้อตั้งสมมุติฐานได้เลยว่าไข่ลอยน้ำหรือเปล่าเนาะ
อ่า
เอ๊ะหรือว่าไข่ว่ายน้ำนะคะเด็กๆสามารถตั้งสมมติฐานในใจได้เลยตอนนี้นะคะอ้าว เสร็จแล้วใบที่หนึ่งไข่เป็นยังไงคะ
ลอยขึ้นค่ะ
เออไข่ลอยขึ้นข้างบนนะคะ เพราะว่าน้ำมีความหนาแน่นน้อยกว่าไข่นะคะ เพราะว่าใส่เกลือลงไปในน้ำนั่นเองนะคะ ต่อมาแก้วใบที่สองไข่จมน้ำก็เพราะว่าไข่มีความหนาแน่นมากกว่าน้ำเพราะว่าไม่ได้ใส่เกลือลงในน้ำนะคะเด็กๆเด็กๆก็ไปฝึกทดลองอยู่ที่บ้านดูนะคะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ